เฮ้ยอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่มาสองตัวสามตัวสี่ตัวเอ้ยอือมามาสี่ตัวโอ้โอ้หลายตัวสามตัวสามตัวเออเออสามตัวสามตัว สามตัว หืมหืมดึงดักยัง ขาย่อดำน้ำเด้อ ดึงดึงนั่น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 มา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 หนึ่งตัว
เสือ
ตัวหนึ่งตัว
เสือ
ตัวนี้เฮ้ยมาตัวบุถึก
ขึ้นมา
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้
ขึ้นมา
ตัวงามตัวงาม หนึ่งตัว
ขึ้นมา
มามาหนึ่งตะเพียนหนึ่ง
เพียน
ตะเพียนหนึ่ง
เพียนต้นหนา
เพียนหนึ่งตัว
เพียนต้นหนา สาธารณะ
มาไหมมาไหมมาไหม มาหนึ่งตัวอุ้ยบอกพลาดจากบาทเลยเว้ย
มา
มาบาทยังไงกับบาทแล้วโตมาจนได้ หนึ่งตัวหนึ่งตัว เก็บไปเรื่อยๆครับเก็บไปเรื่อยๆ มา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 ยุบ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 เอ้ยโอ้ยออกไปแล้วหนึ่งตัว เอ้ยเหลือเหลืออยู่สองตัวมาสามเหลือสองเอา เหลือสามเหลือสอง สองตัวสองตัว สองตัว เฝ้ายกเฝ้ายกเดี๋ยวเจ้าทางวันนี้มัน ให้ ยุบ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 เฮ้ยอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่มาสองตัวสามตัวสี่ตัวเอ้ยอือมามาสี่ตัวสี่ตัวครับรอบนี้สี่ตัวโอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อ ความเพลิดเพลินของเซียนย้อครับตอนถือปลาแบบที่แล้วครับ เฮ้ยลุ้นกันยาวๆลุ้นกันยาวๆนะครับหมายธรรมชาตินะครับพี่น้องขอย้ำว่าหมายธรรมชาตินะครับแล้วก็หมายกว้างนะครับ ถ้ามันสีหมานก็คือมัน ถือข้างกับหมานแบบที่แล้วครับ มาทีประมาณมาหน่อยๆ มาไหมรอบนี้มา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 หนึ่งตัว อ่าหนึ่งตัวหนึ่งแต้มครับ หนึ่งตัวหนึ่งแต้ม เก็บไปเพลินๆ หนึ่งตัวหนึ่งแต้ม ปึ๊บมาไหม
เกาะนะ
มาไหมมามามาหนึ่งตัวสองตัว
อุ้ย
มาสองตัวครับสองตัว โดนทุกบาทเลยเว้ยบาทละสองตัวบาทละตัวยังน้อยก็ล้นตัวต้องมาละ
โอ้ยระวังเอาด้วยเว้ย
ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆเอ้ย
ระวังย่ออีกนะ
บ่ยากบ่ยากยกไปโลดบ่พอที่หัวแตกย้อนดอก
เอียงมาเอียงไปแล้วงง
เวียงมาโลดตามสบายโลด
ปลา
เซียนลี่เขียงหมูครับ ลี่ปลาด้วยนะลี่ปลายกย้อทุ่มด้วย เซียนลี่เขียงหมูตักแล้วตัวใหญ่ตักตัวใหญ่แล้วครับตื่นเต้น ตื่นเต้นมากตักได้ไหมได้แล้วครับเซียนลี่เขียงหมู <laughs> นั่นดึกๆเอียง
เอาว่าถึงแล้ว
เอียงเอียงเอียง
ถึงแล้ว
อะไรอ้าวปลาตะโกก
โอ
เฮ้ย้ตะโกกนี่มาดีเลยทั้งนั้น
โผล่มาแล้วมากระโปงมาแล้ว
โกกตะโกก
มากระโปงมาแล้ว
อืม
นี่เด้
มี ตัวใหญ่ๆมัน
อืม ไม่รู้มันนอกอย่างเนาะ
นี่รุ่นลูกมัน โกก มีไหมมีไหม มีไหม
สงสัยจะเงียบนะครับ
ดอกนี้มีไหม
สงสัยจะเงียบ
อ้าวมาครับมาโอ้โหนึกว่าจะไม่มีเสียแล้วมาจนได้หนึ่งตัวหนึ่งแต้มพี่น้องครับ
มีอยู่ มีอยู่ มีอยู่
มาอีกแล้ว
มาอยู่เฮ้ย มันก็มาหาเพื่อนมันนี่แล้ว
มาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วอ้าวลุ้นลุ้นลุ้นต่อลุ้นต่อ
มันจะอยู่คนเดียวยังไงมันก็ต้องมาหาเพื่อนมันนี้
จุด มีไหม มีไหมเอ้ามาหนึ่งตัวหนึ่งแต้มมีอีกไหมเอ้าสองแต้มมีอีกไหมมีอีกไหมสองแต้มครับ สองตัว สองตัวสองตัว
ปั๊มเว้นก็ง่ายอีกแล้วข้ามอ่ะ
มามาหนึ่งตัวหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม
มาเลย
อ่าหนึ่งแต้มครับ
มา ไปทางไหน
อ่ะหนึ่งตัวหนึ่งตัว หนึ่งตัวนี่ไงหนึ่งตัวสองตัวสองตัวครับสองตัวสองตัวถูกคนละมุมเลยนี่คนละมุมคนละแก่ประกอบฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินเลยแต่หากันแล้วเนาะ
หี
เอา
ไม่ได้หีแล้ว ไอ้ซาพวกลำเล่นเนาะ
อืม
ไอ้น้องข้าพวกลำเล่นมันบ่ทันได้กระตุ้น
แดงเนี่ย อยู่คนละมุมแดงน้ำเงิน สองแต้ม ถึงเรื่อยๆไปด้านแดง เซนลี่เขียงหมู กะละบังเนื้อใบละร้อยห้าสิบแต่
ข้าวหัวหกเจ็ด เฮ้ยสลับบ่ออก
มันเจ้าหกห้าเตะ
หกห้า
มาใส่ถุงมือตั้ง
แล้วถนัดค่ะ
มีไหมครับมีไหมรอบนี้ มีไหม
เจอเจออยู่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 
อ่าหนึ่งตัว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เจออยู่
ว่าจะบ่มาเว้ย
เนียน เงียบไปซื่อๆแล้ว
บ่ยอมดิ้นเห็นแล้วจนว่าย่อ เห็นตาสุดท้ายเลย ชึบมาไหมครับโอ้ตะเพียนหนึ่งตัวสองตัวตัวหอยหอยทั้งนอกเลย
ปลา ตัว อยู่ข้างนอกนะครับ
ถึงทั้งนอก
ปลานี่มันฉลาดนะครับ
มุดเข้า
ที่ได้มันปวดเท้าเนี่ย
ได้
เนาะ
หันมาพี่ ไอ้ตัวนั้นมันรอบรอบล่อนานไปแล้วตัวใหญ่ขึ้นตัว
เป็นไงอ่ะ
มุดเข้ามาตั้งเครื่องตัวเรายังหลุดอยู่
ตัวใหญ่ไปแล้วเหลือตัวเล็กจะได้มันหรือเปล่า
เหลือหนึ่งตัว นี่ได้พอตัวเนี่ย ตัวมินมินบัดว่ายอมหลุดอ๋อ
นี่โอ้
เพียนมุดทั้งนอก จับปลามือเปล่านี่ยากเด้อ
มันมืนบ่
ดุดดุดดุดหลุด ว่าเน้นกับว่าเน้นดอก
โอ้ยตัวนี้ไปซ้ำเนาะ โอ้
อู้อู้หลายตัวสามตัวสามตัวสามตัว
สามผู้เกียรติ
สามแน่พุดพุด
เอ อว่าไรอ่ะว่าวางเขาเดี๋ยวยกอ่ะ
โอ้
ถูกตัว
สามตัวเลยไซส์เดียวกันเลยครับพี่น้องพุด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 ป้อนปลาโบขังไว้เว้ย เพลิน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  เอาแล้วครับลี่เขียงหมู ลี่เขียงหมูตัวใหญ่ๆเออดินตามตาม ดินตามตาม
อันนี้เป็นยืบยืบแล้วครับมันยืบอะไรแล้วครับ
ดินตามตามนี่ก็ยืดยืดหนึ่งตัว
ตัวมันยืบอะไรโอ้ยืบหนึ่งตัว
เออยืดหนึ่งตัวลี่เขียงหมูตักแล้วครับตักได้แล้ว ฉลอง <laughs> ยุบยุบไหมมาไหมรอบนี้มาไหมมาไหม อ่าหนึ่งตัวหนึ่งตัวโอ้ยว่าจะบ่มาเว้ย
ซ้ำนา
จนว่าย้อตาสุดท้ายจังโผล่ป่า
ตัวงามซ้ำนา
เออ ตัวสวยๆไส้สวยๆครับตัวสี่ห้าขีดปุ่นเว้ย
อืม
ทำนี่ก็ได้ ปลาว่าเป็นน้อยๆ
โอ้ย
มีไหมมีไหม
โอ้ย
มีไหมเกาะไหม
โอ้โห
หนึ่งตัวสองตัว
ตัว
โอ้โหตัวสวย
หาง
สวยๆเฮ้ยสองตัวสองตัว
แดงตัวนี้
สองตัว
หางแดงกับตัวนี้ตัว
อืม ไปสวยๆครับ ปนินปนิน คุณจู้กระทึกคุณ เอาอีกแล้วลี่เขียงหมูอีกแล้วเอาอีกแล้วครับลี่เขียงหมูอีกแล้วโอ้ตัวงามซ้ำจับตัวน่ะ ออก เออ
ยังมามัดไว้
ออกหูขาดซ้ำ ตัวใหญ่
ก่อน
มีแต่ตัวใหญ่ให้ออกได้ไงล่ะ
เอา ขาทำคนได้มัดนี่ก็ได้เลย
เออลี่เขียงหมูมาสองได้ตัวเดียวครับ มีไหมมีไหม มีไหมครับลุ้น
มีนะครับมี
ลุ้น ลุ้นอ้าวมาอ้าวหนึ่งตัวก็ยังดีตัวกระจ้อยล่อยก็ยังดีครับ ไซเล็กวานนี่ซ้ำนี่ของจู้มายี่สิบตัวเนี่ยซ้ำเนี่ย
อืม
ไซขนาดเนี่ย ปัวป้อปัวป้อแตกเขามัน <laughs> โอ้ยสวรรค์ไหล ยี่สิบตัว สามโลพอหรือ มีไหม
ไม่โอ้ไม่
มาหรือเปล่ามาหรือเปล่า ฮะ มาแล้ว
มีนะครับ
ว่าแต่บ่มาเว้ย
มีนะครับ
มาที่เผลอมาที่เผลอ
มีนะครับ
<laughs> มาที่เผลอ หนึ่งเต็ม เอาละลี่เขียงหมูสองตัว เอา สองตัวสองตัว ถึงเรื่อยๆครับลี่เขียงหมูก็จับเรื่อยๆครับ ออกซ้ำ เต้นยุ่งเลย เอาลี่เขียงหมูเอาแล้วดึงดังดึงดังเลยไปเอา ปลายังล่ะ นิ้นแต่ จักตัว สองตัวครับลี่เขียงหมูมาเรื่อยๆ ปานนั้นก็ยากง่ายทางเนาะ เออเออสามตัวสามตัว สามตัว ปานนี้ก็บาทละสามบาทละสองบาทละห้าสี่ดาวลัด
อ่า
ถึกช่วงบ่ายก็ได้ที่ไหลเดี๋ยวมัน <laughs> ก็เลยคิดน้ำบ่เสาอ่ะคนยกย่อ ขนาดผมบ่ยกผมยังคิดน้ำเนาะ
อ่า
ถ่ายวิดีโอซื้อ
หนาเพื่อนโดน
มันเพลิน สาลี่เขียงหมู ตัวละโลอ่ะโอ้ยตุ่มตามตุ่มตามเลยป่ะนะ ตักแล้วครับ ตักใส่มือยอแล้วถึงจะได้เด้อบ่สั้นกับมือยอขาดคือเมื่อวานนี้แหละครับ จับทุกบาทกันแล้วครับลีเขียงหมู ออกไปตัวแล้วก็ยังไม่เหลือแต่ให้ตัวนึงอยู่นั่น เอ้ยลีเขียงหมูไต่แล้วครับ เก็บไปเรื่อยๆมีเวลาอีกยาวนาน มาไหมมาไหมมาไหมเออมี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 เห็นเงาเงาเห็นเงาเงาเห็นเงาเงานั่นน่ะสองแต้มครับสองแต้มเออ เห็นมุมสูงนะผมเห็นป่าด้วย <laughs> เห็นป่าเลียน สองตัวสองตัว สองตัว เห็นมุมสูงเห็นป่า ในย้อเห็นก้อนเสียนย้ออีก <laughs> ตากล้อง <laughs> เห็นลี่เขียงหมู มาแล้ว กี่ตัว หนึ่งตัวเซนลี่เขียงหมูจับหนึ่งตัว จับสุบาทกันละทางนั้นก็ได้ที่ใจดำทิ้งมันไปเถอะ ปึ๊บเป็นยังไง เป็นยังไงเข้าไหมมาไหม มีไหม มีไหม มีหนึ่งตัวครับหนึ่งตัวหนึ่งตัว หนึ่งตัวหนึ่งตัวคุณคือพระคุณกระถือคุณ หนึ่งตัว
ทุกคน คือทุกคนเลยเดี๋ยวไป
คุณระเบียบกระถือจู้กระถือคุณ
ที่ผู้ใดยกนี่ทุกคนเลย
คุณจู้เสียนจู้ถือแล้วครับตามตามอยู่คุณตัวใหญ่แท้ตัวนั้นเสียนจู้ จู้กับเสียนเบียบ แล้วก็ยายเตี้ยอยู่ฝากหูฟูนะครับถือดีให้กัน ถือทุกคนแล้วครับหมานทุกคน ยังไงบาทนี้ บาทนี้เข้าไหมมาไหม มาหนึ่งตัวครับหนึ่งตัวหนึ่งตัวโอ้ยหนึ่งตัว
เงียบ
หนึ่งตัว มันมาที่เผลอ ตัวงามสันตัว มาแล้วครับบาทละสี่ขีดนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ <laughs> ถือสุบาท สิบโลยี่สิบโลมันที่หลายหรือ เอาเรียกเขียงหมูมาแล้วครับมาแล้วครับเอามาแล้วครับโอ้หลายตัวหลายตัวโอ้สามตัว โอ้สามตัวเรียกเขียงหมูสามตัว โอ้สามตัวโลสามตัวโลพี่น้องสามตัวโล เรียกเขียงหมู มาแล้วมามามาหนึ่งตัวหนึ่งตัว หนึ่งตัว ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวงามๆใสสวยๆ อ่านมาหนึ่งตัว เอากับมันที่หมานอนไม่ยากหรอก <laughs> พี่เขียงหมูตักอีกแล้วครับหนึ่งตัว อ่านไปแล้วเออ พี่เขียงหมูเนี่ยสุกบาทเลยเว้ย
จะวางลงว่าได้ระบาดเลยเนาะ
เออ เป็นตาเปลี่ยนทางแล้วล่ะ นี่เตี้ยก็ได้ตักเสียนจูก็ได้ตักในเบียบก็ได้ตักครับ ตักทุกมุมวางมุมใดก็ถือกับป่าไม้ไม่ พูดเนาะโอ้เสียนจู ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เสียนเบียบก็ได้ตักครับ สองตัว มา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 สามตัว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  มาอีกแล้วครับสามตัวสามตัว สามตัวยายเตี้ยก็ถึกตัวสามตัว เฮ้ยปลา ตาสอนครับ จืดมาหรือเปล่ามาหรือเปล่าอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้ยตีลังกาออกไปเฉยเลยป๊าบตัวละโลออกไปเฉยเลยโอ้ย ตัวละโลตีลังกาออกไปแล้วครับ ดูจะมีมาอีกไหม
มาใหม่ครับ
ตัวใหญ่ๆออกไปแล้วครับกี้ จึ๊บมีไหมมาไหม มาหรือเปล่ามาหรือเปล่าอึ๊บหนึ่งตัวอึ๊บสองตัว โอ้ตัวสวยตัวสวย ไซส์สวยอึ๊บนั่นน่ะ สองตัวใส่งานอยู่ด้วยนะตัวนั้นน่ะ โอ้หกขีดเจ็ดขีดด้วยนะนะ
ได้เรื่อยๆอยู่เลยตกใจยังไหม
หกขีดเจ็ดขีด ไซส์สวยๆไซส์สวยๆตัวงามปลา เออสองตัวไซส์สวยๆครับ ตัวหนึ่งเกือบโลตัวหนึ่งสี่ขีดสามขีด บาทนี้ก็ลุ้นเอาแล้วลี่เขียงหมูปลาใหญ่ ตะเพียนเอาตะเพียนใหญ่
เที่ยวว่าจะเสีย
ได้คือกันละ